ระหว่างเดินทัพกลับที่ตั้งผมไม่พบนอซ่าอีกเลยเพราะเธอทำหน้าที่ผู้บังคับกองระวังหน้าเหตุการณ์เป็นปกติปราศจากการรบกวนของทหารพม่าเราจึงมาถึงที่ตั้งกองบังคับการกรมเมื่อสองวันให้หลัง และในคืนนั้นนอซ่าได้สั่งให้จัดงานรื่นเริงมีการเลี้ยงดูและจับระบำรำฟ้อนอย่างสนุกสนานโดยเธออ้างว่าเป็นการปลุกใจบำรุงขวัญทหารแต่ผมรู้ดีว่าเจตนาของเธอต้องการเลี้ยงต้อนรับผมในฐานะที่รอดตายมาได้อย่างไม่น่าเชื่อต่างหาก นับเป็นครั้งแรกที่ผมได้กินอาหารร่วมกับนายทหารตั้งแต่ชั้นผู้บังคับกองร้อยขึ้นไปในบ้านนอซ่าเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผมเห็นถึงความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันระหว่างขุนศึกต่อขุนศึกและความมีระเบียบวินัยเคารพเชื่อฟังการบังคับบัญชาสำหรับขุนศึกที่มีต่อตัวผู้บังคับการกรมทหารราบที่หนึ่ง แต่มีสิ่งผิดแปลกไปที่ทำให้ผมไม่ค่อยสบายใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ สายตาของพันตรีตาโบผู้บังคับกองพันที่สองซึ่งมองดูนอซ่าอย่างแอบแฝงและเร้นลับไม่เหมือนนายทหารคนอื่นๆนักเลงรักอย่างผมรู้ได้ทันทีว่าสายตาชนิดนั้นมีความหมายอย่างไรต่อรองกันก็ได้สิบบาทเอาขี้หมากองเดียวถ้าไม่ใช่เกิดจากชนวนพิศวาสที่คุกรุ่นอยู่ในทรวงอกของผู้บังคับกองพันตาโบผู้ซึ่งทหารกะเหรี่ยงทุกคนขนานนามว่าจอมเพชฌฆาตแห่งลุ่มแม่น้ำยูสลิน เสียงเพลงเบาๆจากแผ่นเสียงเหมือนจะยั่วยุให้เพลิงรักของตาโบโหมกระหน่ำยิ่งขึ้นเขาดื่มเหล้าซ้อนๆกันหลายถ้วยเพื่อระงับอารมณ์ขณะจ้องมองไปยังผู้บังคับการคนสวยซึ่งกำลังสนทนาอยู่กับนายทหารที่ร่วมเดินทางในตอนกลางวัน ไม่สนุกแล้วครับเมเจอร์เป็นเสียงร้อยโทซอวินดังขึ้นข้างหลัง หรือว่ากำลังปล่อยใจล่องลอยถึงใครสักคนที่กรุงเทพ ผมหันไปยิ้มแล้วขยับที่ให้เขานั่ง คุณหมายถึงอารมณ์รักละมังผมแกล้งพูดดังๆตาโบหันขวับมาทางผมเขาคงฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องสายตาเราสบกันพอดีผมชูแก้วเหล้าให้ตาโบยกแก้วขึ้นเช่นเดียวกัน รู้จักกันแล้วล่ะครับซอวินถามเมื่อเห็นอากัปกิริยาของเราทั้งสองผมพยักหน้า รู้รู้แต่ว่าท่านนายพันเป็นใครแต่ยังไม่เคยสนทนาด้วย เขาหันไปทางตาโบก่อนกล่าวขอแนะนำให้รู้จักเมเจอร์คทาอดีตนายตำรวจไทย รู้จักแล้วตั้งแต่วันแรกที่มาถึงเขาพูดห้วนๆและขอบอกตรงๆผมเกลียดขี้หน้าตำรวจไทย ทุกคนเหรอครับผมยิ้มอย่างใจเย็นขอทราบเหตุผล เมื่อหกเดือนก่อนผมถูกจับที่อำเภอแม่เสลียงข้อหาหลบหนีเข้าเมืองทั้งทั้งที่อธิบายให้ตำรวจฟังแล้วว่าเพียงแต่เข้ามาซื้อสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นบางอย่างแล้วจะรีบกลับออกไปแต่ตำรวจไม่ยอมเขาส่งตัวผมไปขังที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองและต้องขึ้นศาลในเวลาต่อมา นั่นเป็นการกระทำตามหน้าที่ใช่ผมไม่เถียงแต่ควรให้ความมารุ่มมารวยกันมั่งตำรวจไทยไม่เคยคิดเป็นศัตรูกับกะเหรี่ยงครับผมทราบแต่การกระทำส่อให้เห็นเจตนาไม่บริสุทธิ์ เลือดเริ่มขึ้นหน้าผมพยายามนับสิบทบทวนอยู่หลายครั้งก่อนแก้ข้อข้องใจว่า ที่แม่เสลียงมีเอเจนต์พม่าอยู่มากมายถ้าปล่อยพวกคุณเดินลอยชายเข้าออกตามสบายโดยไม่จับกุมลงโทษเสียบ้างคุณลองคิดสิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นความสัมพันธ์ทางการทูตไทยกับพม่าผลของมันจะเป็นอย่างไร ฮ่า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  ตาโบเงยหน้าหัวเราะอย่างเย้ยหยัน ในที่สุดผมก็รู้ว่าพวกคุณกลัวพม่าจนหัวหด เท่านั้นเองความอดทนก็สิ้นสุดลงผมลุกพรวดพราดขึ้นสาดเหล้าที่เหลืออยู่ในถ้วยไปยังใบหน้าตาโบทำให้นายทหารกะเหรี่ยงในกลุ่มนั้นแตกฮือด้วยความตกใจร้อยโทซอวินจับแขนผมไว้ทั้งสองข้างเมื่อเห็นผมสืบเท้าเข้าใกล้ตาโบ เสียงปืนดังกึกก้องขึ้นทุกคนหยุดชะงักผมหันควับไปยังที่มาแห่งเสียงเห็นนอซ่ายืนจังก้าอยู่กลางห้องปืนพกออโตเมติกขนาด เจ็ดจุดหกห้า ที่ถืออยู่ในมือยังมีควันกลุ่นตรงบริเวณปากลำกล้อง เชิญทุกคนออกจากห้องนี้ยกเว้นเมเจอร์คาทาและ Commander ตาโบเธอออกคำสั่งด้วยเสียงเรียบๆแต่เฉียบขาดและมีกังวานนายทหารทั้งหมดเริ่มเคลื่อนไหวพากันทยอยออกไปผมยืนนิ่งตาโบจ้องหน้าผมราวจะกินเลือดกินเนื้อ ใครเป็นฝ่ายก่อเหตุนอซ่าถามพร้อมทั้งเก็บปืนเข้าซอง ผมยอมรับผิดที่สาดเหล้าใส่หน้าผู้บังคับกองพัน ฉันถามว่าใครเป็นคนก่อเรื่องเสียงเธอดังขึ้นกว่าเดิมผมนิ่งตาโบตอบเป็นภาษากะเหรี่ยงนอซ่าขัดจังหวะทันที ขอให้ใช้ภาษาอังกฤษเพื่อความเป็นธรรมสำหรับคนต่างชาติที่อยู่ในที่นี้ ผมเล่าถึงความป่าเถื่อนของตำรวจไทยที่แม่เสลียงให้ฟังแต่เมเยอร์ทนฟังไม่ได้จึงระบายความโกรธด้วยการเอาเหล้าสาดหน้าผม นอซ่าหันมาทางผม มีอะไรจะแก้ตัวไหมเมเยอร์ผมยิ้ม ถ้าท่านผู้บังคับกองพันจะกรุณารายงานถึงการสนทนาตอนสุดท้ายก่อนที่ผมจะใช้กิริยาไม่สุภาพเช่นนั้นสักนิดจะเป็นพระคุณยิ่ง ว่ายังไง Commander ตาโบแสดงกิริยาฮึดฮัดจนเห็นได้ชัดก่อนกล่าวดังๆว่า จะสอบสวนกันไปทำไมในเมื่อหลายคนเห็นการกระทำอันน่าบัดซบของอดีตนายตำรวจไทยนี่นี่เป็นคำสั่งของฉันเธอตวาดเขานิ่งเงียบผมรู้ดีว่าความพิศวาสที่ท่วมท้นอยู่ในอกของตาโบจะทำให้ไม่เกิดปฏิกิริยาต่อนอซา ผมเห็นด้วยกับท่านผู้บังคับกองพัน ผมพูดแดกดันด้วยอารมณ์หึงหวงบ้างควรหยุดการสอบสวนแล้วสั่งลงโทษผมเสียเลย เธอเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาทีเดียวทหารที่ดีย่อมปฏิบัติตามคำสั่งโดยไม่มีข้อโต้แย้งซอวิน น้องชายร่วมอุทธรเดินตัวรีบเข้ามาเธอออกคำสั่งอีก จดปากคำทั้งสองต่อหน้าพี่ซอวินโค้งคำนับแล้วหายออกไปจากห้องครูหนึ่งจึงกลับเข้ามาพร้อมสมุดบันทึก ผมไม่ให้การเพราะถือว่าถูกสบประมาทและผมไม่ผิดมีพยานหลายคนรู้เห็นตาโบยั่วโทสะ ทหาร นอซ่าตาแดงก่ำเอาตัว Commander ตาโบไปขังเขาโค้งคำนับ คำสั่งอันเกิดจากอารมณ์จะทำให้กองทัพกะเหรี่ยงไปไม่รอดตาโบคุณจะทำอะไรก็เชิญฉันไม่แคร์ ทหารหญิงสามคนพร้อมอาวุธเข้ามาควบคุมตัวตาโบอย่างคล่องแคล่วทำให้ผมรู้ว่าพวกเธอผ่านการฝึกมาแล้วอย่างสมบูรณ์ ขออนุญาตครับผมกล่าวขัดจังหวะเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยควรสั่งลงโทษผมด้วยคทาฉันได้ยินคำพูดคุณและตาโบโดยตลอดผมรู้ว่าเธอโกหกที่ฉันสั่งขังตาโบเพราะขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา ตาโบก็สวนคำขึ้นทันที นึกไม่ถึงว่าผู้การจะหลงไอ้หนุ่มคนไทยที่ไร้แผ่นดิน นอซ่าสืบเท้าเข้าไปหาใช้หลังมือขวาฟาดหน้าตาโบอย่างแรง สามหาวทหารเอาตัวไปเดี๋ยวนี้ ตาโบยืดอกก้าวเดินยังไม่สะทกสะท้านเกือบถึงประตูห้องเขาหันมาพูดอีก เสียดายท่านซอโดมาด่วนตายเสียก่อนจะได้เห็นลูกสาวเอาใจเผื่อแผ่คนต่างชาติ นอซ่ากระตุกปืนพกจากซองแล้วเล็งไปยังร่างนั้นผมโดดตบปืนจนร่วงกับพื้นแล้วก้มเก็บใส่กระเป๋าหน้าตาเฉยก่อนกล่าวเตือนสติ อย่าให้เลือดกะเหรี่ยงต้องหลั่งเพราะพวกเดียวกันงานกู้ชาติยังรออยู่ ฮ่าฮ่าฮ่าตาโบหัวเราะเสียงดังลั่นห้องเราเลือดตำรวจไทยมันแดงขนาดไหนวะกูอยากเห็นต้องการอย่างนั้นก็ได้เป็นไรมีกล่าวจบผมก็เดินเข้าไปแต่ซอวินมาขวางหน้าไว้ เช้าวันรุ่งขึ้นนอซ้ายคนมาตามผมไปพบแต่เช้าตรู่ผมเดาออกว่าเรื่องอะไรถ้าไม่ใช่เรื่องที่เกิดกับตาโบเมื่อคืนนี้หมาก็คงมีเขางอกออกจากหัวทั้งสองข้างผมรีบล้างหน้าแต่งตัวแต่ที่จะลืมเสียไม่ได้ก็คือเข้าไปนั่งบริกรรมในห้องเล็กหลังบ้านเราครึ่งชั่วโมงเพื่อระบายสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการให้หมดสิ้นไปเสียก่อน ผู้บังคับการกรมที่หนึ่งนั่งหน้าบึ้งอยู่ที่โต๊ะอาหารโดยไม่แตะต้องกาแฟและไข่ดาวที่วางตรงหน้า Good morning Major ผมโค้งคำนับพร้อมทั้งกล่าวตอบเช่นเดียวกันเชิญนั่ง เธอผายมือไปที่เก้าอี้ว่าง ไม่น่าจะมีเหตุการณ์เช่นเมื่อคืนนี้เกิดขึ้นอีกใช่ครับคุณคิดว่าเหมาะสมแล้วเหรอที่ทำเช่นนั้นครับเมื่อไหร่จะเลิกนิสัยใจร้อนสักทีไม่ทราบครับ เธอขยำกระดาษที่เช็ดมือแล้วขว้างลงกระโถน ถ้าทำให้ฉันเกิดโมโหแต่เช้าฉันจะหงุดหงิดใจทั้งวัน ผมยิ้มอย่างทะเล้นแล้วยั่วต่อแล้วจะให้ผมช่วยอะไรได้บ้าง นอซ่าร่อนกระดาษแผ่นหนึ่งมาตรงหน้าผมพร้อมกล่าวบอกมาสิจะให้ทำยังไงผมก้มลงดูข้อความในกระดาษแผ่นนั้นแล้วเบ้ปาก อ่านไม่ออกครับภาษานี้ผมไม่เคยเรียนเธออมยิ้มแล้วดึงกระดาษแผ่นนั้นจากมือผม ตาโบยื่นข้อเสนอมาว่าเธออธิบายขณะก้มลงอ่านการกระทำของคุณเมื่อคืนนี้ถือเป็นการหมิ่นศักดิ์ศรีลูกผู้ชายต่อหน้านายทหารหลายคนเขาจึงขออนุญาตต่อสู้กับคุณตัวต่อตัวเพื่อลบล้างความอายคุณจะว่ายังไง ผมกลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็นเจ้านายพิจารณาแล้วหรือยังใครเป็นฝ่ายผิดอย่ามาเรียกเจ้านายนะฉันไม่ชอบครับผม commander คุณน่าจะรู้ตัวดีนี่นาใครเป็นคนก่อเหตุที่อย่างนั้นจำเป็นด้วยเหรอที่ผมต้องรับข้อเสนอตาโบฉันแนะนำคุณไม่ได้ในตอนท้ายจดหมายเขาบอกว่าถ้าคุณปฏิเสธก็ไม่ใช่ลูกผู้ชายแค่นั้นเองเดี๋ยวนี้ตาโบอยู่ที่ไหนถูกกักบริเวณในกองพันจะให้ต่อสู้ด้วยวิธีใดคุณมีสิทธิ์เลือกอาวุธเคยมีการท้าแบบนี้มาก่อนไหม เธอยกมือขึ้นเสยผม ฉันรู้ดีว่ามันป่าเถื่อนสำหรับมนุษย์ผู้เจริญแล้วแต่มันเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของลูกผู้ชายชาวกะเหรี่ยงที่ต้องการกู้ศักดิ์ศรีของตนงั้นผมขอเลือกปืนพก นอซ่าดื่มกาแฟก่อนกล่าวตัดสินใจให้ดีผมไม่เปลี่ยนใจคุณทานอาหารเช้าหรือยังผมส่ายหน้าเธอพูดอีก ขอโทษทีมัวแต่เอาใจใส่เรื่องอื่นจนลืมถามไม่เป็นไรครับเวลาอาหารผมยังไม่ถึงเธอหันไปทางประตูตะโกนเรียกซอวินให้เข้ามาในห้องแล้วสั่ง ไปเบิกตัวผู้กองพันตาโบมาที่นี่ พอซอวินรับกายหายออกไปเธอก็พูดกับผมอีก จะปฏิเสธการต่อสู้ก็ได้นะเพราะคุณไม่ใช่กะเหรี่ยงผมยักไหล่ขอผ้าซิ่นให้ผมสักผืนสิถ้าคุณพลาดไม่น่าถามจะไม่กระทบกระเทือนใจคนไทยเหรอเศษมนุษย์อย่างผมไม่มีใครเอาใจใส่ เธอสะบัดหน้าไปทางอื่นแล้วไม่พูดอะไรอีกกระทั่งซอวินและทหารหญิงอีกสองคนพาตาโบเดินเข้ามาเขาโค้งคำนับนอซ่าแล้วนั่งลงใกล้ๆผม เมเจอร์รับคำท้านอซ่าบอกโดยไม่มองหน้าตาโบจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเขาหันมองผมด้วยสายตาไม่เป็นมิตรเลือกอาวุธอะไรปืนพกนอซ่าตอบตาโบหัวรอกกาก <laughs> ตกลงครับแล้วหันมาบัฟผมทหารกะเหรี่ยงทุกคนรู้ดีว่าผมยิงปืนพกแม่นแค่ไหนตอนอยู่กรุงเทพผมว่าเขาบางทุกครั้งที่ยิงปืนต้องมีการพนันกัน commander จะช่วยผมให้เป็นไปตามความเคยชินได้ไหมเล่าอะไรคือเดิมพันผมชำเลืองดูนอซ่าแวบหนึ่งสิ่งที่ผมถนอมมากกว่าชีวิตอะไรเล่าก็สิ่งเดียวกับที่คุณหมายมั่นปั้นมือและหวงแหนอยู่ในขณะนี้ ตาโบเหลียวมองนอซ่ายังไม่ตั้งใจแล้วหันกลับผมเห็นดวงตาขุ่นมัวและเดือดพล่านพุ่งออกมา คุณจะไม่พบความสมหวังเลยจนชั่วชีวิต <laughs> ตกลงไหมเล่าเมื่อไหร่ Depend on you นอซ่าขมวดคิ้วผมรู้ว่าเธอไม่เข้าใจสิ่งที่ผมพูดถึงพรุ่งนี้แปดโมงเช้าเป็นยังไง เธอออกความเห็นผมก้มหัวรับข้อเสนอตาโบก็เช่นเดียวกัน ปล่อยตัวผู้กองพันตาโบเธอสั่งจุดนัดพบสนามหญ้าหน้ากองพันที่หนึ่งพรุ่งนี้แปดโมงตรงใครมีข้อข้องใจอะไรบ้าง ทุกคนนิ่ง